การไกลเกลี่ยข้อพิพาทการไกลเกลี่ยข้อพิพาทก็หมายถึงว่าคู่กรณีฝ่ายหนึ่งมีข้อพิพาทกับคู่นี้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งหากข้อพิพาทดังกล่าวไม่สามารถที่จะตกลงค่าเสียหายตกลงเรื่องข้อพิพาทดังกล่าวได้ข้อพิพาทดังกล่าวอาจจะต้องนำคดีขึ้นสู่การพิจารณาในชั้นศาลการไกลเกลี่ยข้อพิพาทจะมีผู้ที่เขาผู้ที่มาเกี่ยวข้องอยู่3ฝ่ายฝ่ายแรกเรียกว่าผู้ร้องฝ่ายที่สองขอเรียกว่าผู้ถูกร้อง ส่วนฝ่ายที่3ก็คือผู้ที่ทําหน้าที่ไก่เกียรการเข้าสู่ระบบกระบวนการไก่เกียรข้อพิพาทก็คือผู้ร้องจะต้องมาพบพนักงานอายการคุ้มครองสิทธิ์ตามจังหวัดต่างๆซึ่งการเข้ามาพบก็จะยื่นคําร้องขอไก่เกียรข้อพิพาทแล้วพนักงานอายการก็จะรับเรื่องไว้แล้วก็ส่งหนังสือไปเชิญผู้ถูกร้องเข้ามาเจรจาข้อไก่เกียรหากผู้ถูกร้องตกลงที่จะเข้าสู่กระบวนการไก่เกียรข้อพิพาทก็จะเกิด การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็จะดำเนินการทันทีคุณสมบัติของผู้ที่จะทำให้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะต้องมีคุณสมบัติที่เป็นสาระสำคัญอยู่2ประการที่สำคัญก็คือ 1. จะต้องมีความรู้ความสามารถในข้อพิพาทนั้นและจะต้องเข้าใจข้อกฎหมาย2จะต้องเป็นที่ไว้วางใจของทั้ง2ฝ่ายทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่มีอคติกับผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทข้อดีของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ข้อพิพาทดังกล่าวหากมีการเจราจาไกลเกี่ยเป็นผลสาเร็จข้อพิพาทดังกล่าวก็จะไม่ขึ้นสู่กระบวนการพิจารณาในชั้นศาลข้อเสียของการไม่นําคดีขึ้นสู่พิจารณาในชั้นศาลก็คือ1ห,หากคดีต้องนําขึ้นคดีขึ้นสู่พิจารณาชั้นศาลทั้งสองฝ่ายก็จะต้องมีค่าใช้ใจ่ายในจํานวนที่สูงและก็เสียเวลามากและคำพิพากษาก็จะมีคําว่าแพ้หรือชนะซึ่งจะเป็นเหตุให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีอคติต่อกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายแพ้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ แต่หากมีการไกลเกลี่ยข้อพิพาทผู้ที่ทำหน้าที่ไกลเกลี่ยข้อพิพาทก็จะใช้เพียงคำว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงข้อพิพาทกันได้จะตัดคำว่าแพ้หรือชนะซึ่งประเด็นดังกล่าวมันก็จะเกิดข้อดีสำหรับผู้พิพาทก็คือ1ไม่ต้องเสียค่าใช้ใจ่าย2ออาจจะมีการปรับความเข้าใจและก็เข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นได้หากทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามข้อพิพาทดังกล่าวข้อพิพาทดังกล่าวก็จะเป็นอนุติ แต่หากทั้งสองฝ่ายไอฝ่ายที่ต้องไปปฏิบัติตามข้อพิพาทไม่ปฏิบัติตามสัญญาข้อพิพาทที่ทําบันทึกกันไว้ก็สามารถนําไปเป็นหลักพยานหลักฐานที่สําคัญในการฟ้องคดีต่อศาลเพื่อบังคับคดีต่อไปได้ครับ